สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับผมจะมา DIY แปรงทำความสะอาดรางล้อเลื่อนหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาตัดแปรงเลยนะครับ ตอนตัดระวังความคมของใบเลื่อยด้วยนะครับ เราตัดแปรงเราออกเลย พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้ เราก็เอาเหล็ก รูมาใส่ เข้าไปแบบนี้ แต่เราก็งอ งอแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็ตัดออกเลย ตัดให้ได้แบบนี้ ให้ได้แบบนี้ ทั้งสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันให้ได้แบบนี้ แน่นได้แบบนี้ เราก็มาตัด เหล็กส่วนที่เกินออกครับ ตัดออกเลย พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้แล้วเราก็ดัดลงมาเลย ดัดมาให้ได้เป็นทรงนี้ พอเราดัดได้เป็นทรงนี้แล้วทีนี้เราก็นำไปใช้งานติดรางเลื่อนเราได้เลยครับ ที่ไล่ใบไม้ ที่ไล่เศษหิน ที่ไล่ขี้ดิน ผมก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาติดตั้งที่รางเลื่อนเราได้เลย ใส่เข้าไปแบบนี้เลย พอเราใส่เข้าไปที่รางเลื่อนเราได้แบบนี้ ผมก็เอาลวดรัดเข้าไปเลยใส่เข้าไป ผมก็เอาลวดมัด แน่นเลยนะครับ พอแน่นแล้วเราก็ตัดลวดส่วนที่เกินออกเลย ทีนี้ ที่ไล่ ดินไล่ใบไม้ไล่ก้อนหินในรางผมก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้พอเวลาบีใบไม้ปลิวมา เข้ามาในรางเรา เราก็ดันออกได้ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ